Ayambhadantā. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu, sādhu, suṇantu bhonto ye devā. ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่รักษาอยู่ในคุ้มเขตบ้านเมืองและวัดวาอารามแห่งนี้ ตลอดจนถึงน้อยนาเจ้าพระแม่ธรณี ที่รักษาน้ำและดิน มีพระอินทาธิราชเป็นอาจเป็นประธาน ได้เสด็จส่องสรยังลงมาด้วยว่าวันนี้ ณ สำนักสงฆ์เทพนิมิตสิริจันโทได้ทำการต้อนรับคณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้นำข้าวปลาอาหารมาถวาย และทำบุญอุทิศและทำบุญบูรพาจารย์ไปถึงครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ณ วิหารสี่เผ่าในวันนี้จึงได้ขออัญเชิญ เทวดาเจ้าได้เสด็จลงมาและอำนวยอวยชัยให้แด่พระสงฆ์ และอุบาสกอุบาสิกามาในวันนี้ทุกตนทุกคนเทอญเจ้าข้า